ลูกหลานในเครือล็อกซเล่จำกัดมหาชนทั้งหลาย วันนี้ดิฉันตื่นตาตื่นใจมากเลยที่เข้ามาเห็นโอ้โห ครอบครัวล็อกซเล่เนี่ยขยายไปใหญ่โต กว้างขวางมีผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้มากกว่าที่ดิฉัน คิดว่าจะเป็นไปได้ดูแล้วเป็นที่น่าปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ ในเส้นทาง เจ็ดสิบสอง ปีของล็อกซเล่นี้ จากที่บริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งซึ่งคุณปู่ของดิฉันนายอึ้งยุคหลองลำซำและมิสเตอร์แอนดรูบิตตี้ เข้าหุ้นกันเมื่อ เจ็ดสิบสอง ปีที่แล้ว เพื่อจะส่งข้าวออกไปต่างประเทศไปทางยุโรป แต่ เจ็ดสิบสอง ปีที่เดินทางผ่านมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรค และก็ไม่มีการที่สะดุดเพราะว่าทุกท่านก็คงทราบว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักไปเกือบหมด ทางฝ่าย partner ของเราซึ่งเป็นคนอังกฤษก็ต้องกลับไปประเทศอังกฤษนะคะ ส่วนทางนี้ คุณพ่อของดิฉัน นายโชติล่ำซำคุณพ่อของคุณไพโรจน์คุณธงชัยล่ำซำคุณจุลินคือคุณจุลินล่ำซำสองคนพี่น้อง ก็ประคับประคองบริษัท ทำการค้าเล็กๆน้อยๆเพื่อประคองบริษัทไว้จนกระทั่งสงครามเลิก เมื่อสงครามเลิกแล้วเนี่ย มิสเตอร์บิตตี้ ซึ่งเป็นคนอังกฤษก็กลับมาก็เลยมาช่วยกันฟื้นฟูเพราะตอนนั้นประเทศไทยยังขาด สินค้าอุปโภคบริโภค มากมาย เมื่อฟื้นฟูขึ้นมาแล้วนั่นนะเส้นทางนั้นก็เดินมาเรื่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ครบ เจ็ดสิบสอง ปีก็ได้เปลี่ยนผู้บริหารได้เปลี่ยนผู้พนักงานไปตามครรลอง แต่ว่าล็อกซเล่ มีผู้บริหารซึ่ง ทันต่อ เหตุการณ์บ้านเมืองทันต่อความต้องการของตลาดแล้วมีวิสัยที่ดีมาก จึงได้ขยายกิจการมาจนกระทั่งเห็นวันนี้ถ้าจะให้ดิฉันเปรียบล็อกซเล่วันนี้ ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ซึ่ง ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตแข็งแรงมีกิ่งก้านสาขาแผ่แผ่ออกไปมากมาย ให้พวกเรานี่สามารถเข้ามาอยู่ใต้ร่มเงาด้วยความ สุขความร่มเย็น และก็แต่ว่าการที่จะมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เนี่ยดิฉันก็อยากจะขอ เรียนให้ทราบไว้หน่อยว่า วัฒนธรรมของครอบครัว ล่ำซำของดิฉันเนี่ย มี ปรัชญาอยู่อย่างหนึ่งการที่เราจะปกครองคน เราไม่ใช่ปกครองด้วยน้ำเงินอย่างเดียวเราต้องปกครองด้วยน้ำใจ และน้ำคำซึ่ง คุณไพโรจน์คุณธงชัยและลูกหลานทุกคนเนี่ยก็ได้ ใช้ น้ำจิตน้ำใจน้ำคำพวกนี้ ล็อกซเล่จึงสามารถ เติบโต แตกลูกแตกหลานออกไปได้เช่นนี้ ดิฉันได้ทราบว่า ทางผู้จัดงานจะได้มีการ แสดง ซีดีหรืออะไรของเขาหรือจะเรียกอะไรเนี่ย ของประวัติล็อกซเล่ดิฉันจะไม่พูดถึงนั้นแต่ดิฉันอยากขอชมเชยแสดงความยินดีและก็ให้กำลังใจ ขอให้ช่วยกันรักษาต้นไม้ต้นนี้ไว้ให้มีกิ่งก้านร่มรื่นแผ่ไปให้พวกล็อกซเล่เองและพวกลูกหลานของล็อกซเล่ทุกคนได้ เป็นที่ร่มรื่น มีความสุขมีความเจริญทำการสิ่งใดก็ขอให้ได้ทำด้วยความรักความอบอุ่นมีน้ำจิตน้ำใจมีน้ำคำซึ่งคำต่อไป และต่อไปข้างหน้าต้นไม้ล็อกซเล่นี้ก็คงจะยืนหยัดอยู่ เช่นนี้ตลอดไปนะคะก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอชมเชย